ตามันยังอ่อนแก่ไต
สวัสดีคุณ แม่คัมภีร์นิวไซเส้นนะจ๊ะ
พุ่นทางพุ่น
มามามาคุณแม่
ทางพุ่นกะไรค่ะสวัสดีครับพี่น้องเดี๋ยวยายไฝพาพี่น้องมาเบิ่งครัวส่วนตัวของแม่นี่แน่นะครับ
ราดหน้า
พี่นีแน่ช่างทำฉากนะคะ
ปลาทูหอมคุณแม่มันน้ำส้มนัวเบิดแล้ว
ครัวกำนันแพ
เพิ่นสิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกันกับกำนันแพหมู่เจ้าก็ลงเอยกันซะเป็นหยังล่ะ
ย ากละบ่ แก้วบอกเล่น แก้วบอกเขือเทศเฮ็ดแก้วบ้านเฮา
ฮะหยังก่อ
หมู่เจ้าคือบ่ลงเอยกันให้มาแล้วมันทั่วซ้ำซะ
มีแต่เขาซาวา
แกงจืด
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกันแล้วเบิ่งแหน่
เจ้าอยากถึงตำรวจจับสิ
ที่ขาดว่าได้นี่นี่
มื้อนี้เมนูหยังค่ะ
ตำแตงตำแตง
วันนี้มีลาดน
ราดหนา
ปลาแดกปลาแดกแซ่บเบอร์ปลา
า
ปื
มีต้มจืดครับมัน
ที่เด็ด แซ่บแซ่บ
๊ดฮ้อนๆอยู่พี่น้องแล้วเบิ่งข้างไฟไว้อย่างดีมา
เดี๋ยวนี้ที่ขาดว่าได้นี่นี่มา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 
คือสิเฮ็ดขายแท้ละเบิ่งแหน่
มากินข้าวด้วยกันแม่มากินข้าวด้วยกันเนี่ย
นี่เส้นมัน
ป๊า
แตงโมหวานหวานแตงโมบ้านเรา
ดอันนี้เส้นนะคะเส้นราดหน้านะคะ
ข้าวอร่อย
น้ำมันอยู่เตานั่นล่ะ
ป๊าดผู้ใดอยากก็คือมาตักเอาเส้นแล้วก็มาตักเอาน้ำราดอยู่
ตักเอา
โอ้ยมาว่าดีเลยผู้ใดอยากพะนะให้กินสองคนหนึ่งสิมาผู้ใดอยากอีก
นี่ เอา ป๊าดกินสองคนจังได๋จังสิกินหมด
ง่ายท้องใหญ่เนาะ
แม่ครับ
ปื๊
แต่ผัวเราก็สี่คนเหรอไม่แน่น่ะ
ด
ข้าวหน้า
คอยอีก
เบิ่งดูพี่น้องมาเป็นตาอ่อนซ้อนแต่ละเบิ่งแหน่
น้ำจิ้มของก็ซื้อแม่ครับ
ผัวผู้ใดผัวคนที่หา
ละเบิ่งนั่นละเบิ่งนั่น ละเบิ่งนั่น
ผัวผู้ใด
ไข่แม่ค่ะ ละเบิ่งไข่มีแต่ไข่ล้วนๆไข่กับเส้น
อันบักแพ้วกับอันนี่แน่กูติดปลูกแขนเนี่ย
ปื๊ด ก็เป็นตาอ่อนซ้อนแต่มื้อนี้หน้าใสๆ
แต่น้ำกันคือกันอยู่ดิ
มาว่าดีจ้ะ
ว่าแม่นกินรถมันกูว่ามันคือกันน่ะแม่
โอ้ยหงบ่
อันนี้ตักให้กันตินี่
แม่น
อืม
เอาจังซี่ซะแพ้ให้อันดูแลกันซะลูก
เนาะแม่นดิ
แม่น
คนเฮาบ่มาเห็นใจกันย่ามนี่ก็เห็นใจย่ามใด
มาว่าดีแท้
นั่นแม่ดักแด้เราเป็นผู้ใหญ่เรายังมองออก
เอาเขาอีตรงอีตรงมาหากินจักเทีย
กูยางมาพอไปแล้วกันแต่นอนผู้เดียวพอว่าแค่เขาไปนอนในห้อง
ฟัง แม่จะเว้าสู่ฟัง
กูสิคุ้มไปนอนในห้องน้ำกันอยู่
เลี้ยงช้างเฒ่าขายง่าได้กินคาเลี้ยงช้างน้อยตายจ้อยคาบ่มีเอาเมียเด็กน้อยเธอสิได้เอาอกเอาใจเขาเธอสิได้
จ้าขอบคุณแม่
เป็นผู้ดูแลเขาเฮ็ดให้เขาทุกสิ่งทุกอย่างเงินค้ำกำเกี่ยวกันแม่นเธอเป็นผู้ทุ่มผู้เทเขา
ต้นหอมบ้านเราแม่
คือว่ามีผู้จองผู้หยังจะมาคอยเอาไม่แน่
เอากระจองกับนั่นอยู่ไกวิเคราะห์พิจารณา
พี่ไม่นะ
หวานหวานแม่เป็นแตงโม
เอา
เอา
แตงโม
เอ๊ะกินบ่นั่น
ปันซอนย่าซอนย่าเนี่ยแพง
โอ้เผ็ดแท้
เบิ่ง
เนื้อในมันเม็ดมันแพงเขาบอก
กำนันปรุงบักพริก
โอ้ละ
แล้วมีราคาที่
ผงโอ้ยมาใส่บักพริกผงหลายแต่ลูก
อย่ายากเด้อ
บ้าน
กินผู้เดียว
เอาแน่
แม่แด้ที
บ่ขาจักบ่ได้
่ อาสามารถที่ว่า
นี่บ่ นี่อยู่บ่เปียบ่
ปึ้งแกมันน่ะ
จัก
ก็ปลูกพันธุ์นี้แหละปลูก
มาเป็นตาฮักแถเตากับอัน
ตอนนี้ไม่ได้ปลูกปลูกตอน
กระทะแล้วบางฟดบอบๆบอบๆอยู่พี่น้อง
ขอขอบคุณอภินันทนาการเตาจากแม่ติ๋ม
เอาซุปปะหยังซุจังไปได้ฮอดเตานำแม่ยายตึมบัดนี้
แม่ติ๋มเอาให้ตั้งแต่โดนแล้วล่ะ
ให้มาย่างอ่ะ
แม่น
ให้เลยเฮ้ยเด้บัว
เอาให้เลย
เมื่อวานนี่ก็ตักปลาหางนกยูงให้ฉัน
ขอไป นั่นแล้วเมื่อเช้าเนี่ย
ไปเบิ่งให้เลาบ่ล่ะล่ะไปถ่ายคลิปให้แม่แหน่เลาดีดีมีหยังเลาก็อยากให้
แล้ว
แม่
กิน
ปรุง
จะมองเนี่ย แต่ที่นี่จะม่วงจริง
ไว้
เอาออกแล้วครับพี่น้อง
ขอไปบ้านแม่ติ๋มแล้วไปยังก็เจ้าก็เห็นแต่ไม่ไปแท้ป่าเขาบ้าง
เที่ยง 52 อ๋อ
แม่นี่แน่ช่างทำฉาก
ที่บ้านเรามันต้อง
ตากับแม่ท่าน
นะคะ
เที่ยง52
ช่างทำฉาก ฉากหมอลำใหญ่ทุกคณะเลยนะครับพี่น้อง
ก็แซ่บไปยาย
แล้วหวานด้วยแม่
ว่าได้เฮ็ด 2 ปี
อัน
หวานหวาน
แล้วล่ะโควิด
มันค่าโควิดเดี๋ยวเดือนตุลาเนี่ยก็สิได้ปลดล็อกแล้วล่ะอันนี้แม่หยังเนี่ยต้มอีหยังอีกนี่
กินกับข้าวอร่อย
ตกตีนไก่ไว้ยำเด่น
ต้มซุปเปอร์ตีนไก่อีกต่างหาก
นู่นคือ
ป๊า
ไม่ใช่แน่
ด
ไม่แน่แล้วสิฮู้ว่าข่อยมักตีนไก่
เนี่ยกินเอา
จั่งซั้นแหล้วเพิ่นก็รู้จักใจกันปานนั้นแหล้ว
แล้วสิซื้อมาไว้อะ
เออแนวใดรู้จักใจกันแนวใดแซ่บแนวใดนัวก็ซื้อมาไว้ท่าสู่กันกิน สมาดีคักแท้
ลาบไก่มันแซ่อยู่นะ
เอาลาบไก่ไปกินไปแล้ว
พู้นน่ะลาบไก่ก็มีอีก
อืม
ต้มเอียนก็มี
คือได้ยินข่าวว่ามื้อหนึ่งเขาเจ้าส่งงูสิงมาให้
อืม เนี่ย
ส่ง
มันเป็นความจริงบ่เว้าสู่ฉันฟังแหน่เรื่องงูสิงนี่
ออกซื้อบ่ได้มันเป็นสัตว์สงวน
โอ้
ออกซื้อว่าได้
ขอโทษค่ะบ่ได้ออกเด้อว่าหั้นเว้าไปซื่อๆ
ไม่ได้ออกได้ไหม
เราตรงไหนเขานั่งมาหอดนี่
เบิ่งค่ะ เพิ่นส่งงูสิงมาให้เลี้ยงติล่ะ
แม่น
เอาไปปล่อยไปหั้นนี่
อืม
โอ้ อยู่บ้านพักหมอลำเสียงวิหคนี่พี่น้องเอ้ย เลี้ยงงูค่ะหัวหน้านกก็เลี้ยงงูสองตัวน้องวาโยก็เลี้ยงงู
งูเหลี่ยม
เออ อีกาแฟกำลังโทรไปสั่ง กับแก้ แต่ว่าเขาบ่ส่งมาให้มึงคิดบ่ว่ามันคิดว่าจั่งใดมันจั่งสิเลี้ยงกับแก้